สวัสดีครับ ผมนายอธิพัฒน์บุญยัง วันนี้ก็จะมาทำไวน์แดงนะครับ ขั้นตอนแรกเด็ดองุ่นออกจากก้าน เสร็จแล้วก็นำองุ่นไปแช่กับเบกกิ้งโซดาประมาณ 15 นาที เพื่อทำความสะอาดองุ่นที่เราซื้อมาจากตลาด หลังจากนั้นก็นำยีสต์ไปละลายกับน้ำเพื่อให้ยีสต์ตื่นตัว หลังจากที่แช่ครบ 15 นาทีก็นำองุ่นไปล้างประมาณ 2-3 ครั้ง เสร็จแล้วก็นำองุ่นของเรานั้นมาผ่าเพื่อเอาเมล็ดออก เมื่อเอาเมล็ดออกหมดแล้วก็นำองุ่นนะครับ มาขยำขยำเพื่อเอาน้ำของมันนะครับ ต้องขออภัยนะครับ พอดีหาซื้อถุงมือไม่ได้จริง ๆ นะครับ เมื่อขยำองุ่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ 3.3 ขีดนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำลงไปนะครับ และไม่ต้องใส่น้ำมากนะครับ ใส่พอให้น้ำตาลละลาย หลังจากนั้นก็นำหม้อขึ้นไปตั้งเตานะครับ เพื่อละลายน้ำตาลให้เข้ากับน้ำ ตอนละลายน้ำตาลนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ หลังจากที่พักไว้ให้ร้อนแล้วนะครับ ก็นำองุ่นของเรานะครับ ใส่ลงไปในหม้อน้ำเชื่อม เสร็จแล้วก็นำไปตั้งไฟอีกรอบนะครับ ตั้งไฟให้พอร้อนไม่ต้องเดือดมากนะครับ หลังจากที่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วและร้อนแล้ว เราก็เอามาพักไว้นะครับ เพื่อให้ไวน์ของเรานะครับหายร้อน พอหายร้อนเราก็เอายีสต์ที่ละลายนะครับ ใส่ลงไปผสมในหม้อนะครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ตักไวน์นะครับ ใส่ในขวดไว้นะครับ เพื่อหมักประมาณ 2 อาทิตย์ แล้วก็ปิดด้วยผ้าขาวนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ซื้อนะครับ ก็เลยใช้ผ้าขาวม้าสะอาดนะครับ ปิด แล้วก็รัดด้วยสายยางที่ปากขวดนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับไวน์องุ่นแดงของเราขอบคุณครับ